สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรอีกแล้วครับ เพราะว่ามันมีเรื่องราวมากมาย แล้วก็จะเป็นทางฝั่งเขาที่ชอบมามีปัญหาอะไรกับเราตลอด ด้วยที่เรามีเรื่องดีๆ หรือที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์เยอะจนดึงดูดชาวต่างชาติได้ เอาง่ายๆ แบบสรุปเลยนะครับ ก็คือเขาอยากแย่งซอฟต์พาวเวอร์อยากจะเคลมซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ ของเราไม่ว่าจะใหม่หรือเก่าให้เป็นของเขาอ้างอะไรต่างๆ นานาว่าของเขาเคยมีมาก่อนของเรานะ เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียน ชุดนักเรียนก็ยังจะเอานะครับ อาหารบ้างขนมบ้างอาหารนี่ก็คือมาเรียนมาขายอาหารในไทยขายขนมในไทยก็กลับไปก็ไปขายบ้านตัวเองนะครับ เรื่องของชุดไทยเรื่องของละครก็เลียนแบบเราเรื่องของเพลงอะไรต่างๆนะครับ ก็คืออาจจะซื้อลิขสิทธิ์ไป cover บ้างหรือว่าอะไรบ้าง โอ้เยอะแยะนะครับ เรื่องของมวยเรื่องของโขนอะไรที่แย่งได้เนี่ยอยากจะแย่งว่ากันง่ายๆนะครับ โดยที่ ก็คือถ้าเกิดว่าฝั่งไทยเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยปล่อยเขาไปเหอะ ถึงเขาจะเคลมยังไงเขาก็เอาไว้ไม่ได้มันไม่ได้นะครับ เพราะว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะมีผลในเรื่องที่ชาวต่างชาติอาจจะเข้าใจผิดว่าสิ่งเนี้ยคือของไทยหรือเปล่า เพราะการแต่งกายอะไรของเขาเนี่ยก็คือเขาเอาวัสดุเอาของทุกอย่างเนี่ยเป็นลักษณะของไทย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายหรือเรื่องอะไรต่างๆ แต่เขาอาจจะไปประยุกต์เอาไปยำกันมั่วๆอะไรแบบเนี้ยชาวต่างชาติหนึ่งเลยก็คือเข้าใจผิดอาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นแบบใหม่ของไทยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้อาจจะดูไม่ดีเพราะเขาจะอาจจะมองว่าเอ้ยมันดูมั่วๆนะดูไม่สวยเราก็เสียหาย หรืออาจจะคิดว่าเป็นของกัมพูชา แล้วเขาก็อาจจะมองว่าเอ้ยกัมพูชาก็มีอย่างนี้ด้วยเหรอคล้ายๆไทยเลยไปเที่ยวบ้างมาก็ว่ากันไปพูดง่ายๆคือเขาอยากจะเอาแย่งซอฟต์พาวเวอร์เพื่อที่แย่งนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็มีอีกเรื่องนี้เรื่องหนึ่งนะครับที่ก็มีประเด็นอยู่ตลอดเหมือนกันก็คือเรื่องของเรือก็ยังอยากจะเคลมนะครับล่าสุดผมก็พูดถึงเรื่องเรือก็มีการเอาเรื่องเรือมาพูดกันต่อเลย ก็คือมีการเอายกกลับมาพูดต่อ โดยที่เขาก็อ้างสลักภาพสลักกำแพงแหละแล้วก็คือภาพขวาภาพบนนะครับเป็นภาพจากสลักกำแพง <laughs> ภาพสลักกำแพงน่าจะนครวัดแหละเป็นภาพเรือที่ต้องบอกว่าทรงเนี่ยคล้ายๆกัน ก็จริงๆแล้วเนี่ยในภาพสลักกำแพงเนี่ยมันจะมีภาพกองทัพสยามหรือว่าอะไรด้วย แต่ว่าเขาอ้างอะไรประมาณนี้ เขาก็อาจจะมองว่าเขาเป็นต้นตำรับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงภาพหลักฐานอะไรต่างๆ ย้อนข่าวไปเนี่ยก็ไม่เคยเห็นมีเรือลักษณะนี้ในประเทศเขมรหรือกัมพูชา มันก็คือต้องว่ากันด้วยไทม์ไลน์แล้วก็ว่ากันด้วยสิ่งที่เป็นหลักฐานเลย digital footprint อะไรของเขาเนี่ยก็ไม่มีมีแต่ภาพสลักกำแพงบนนครวัด ซึ่งอยู่ในเสียมราชแล้วก็เสียมราชก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยเมื่อนานมาแล้วเนี่ยเขาก็จะอ้างนะครับ มันก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีภูมิปัญญา คุณมีองค์ความรู้ คุณเคยทำเรือแบบนี้ได้ทำไมคุณไม่ทำล่ะ ย้อนไปหลาย ๆ ปีเนี่ยไม่เห็นมีปรากฏเลยนะครับว่าเขมรทำเรือแบบนี้ได้ก็มีแต่ภาพแบบนี้ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันมีภาพสลักบนกำแพงก็มันเป็นของกองทัพสยามหรือไม่ เพราะว่าของเราเนี่ยก็จะดูดีหรือว่าอะไรแบบนี้แหละส่วนภาพล่างนะก็เป็นภาพจากเรือพระราชพิธีนะครับแล้วถ้าเกิดใครได้พึ่งดูไปที่ผมเคยเอาลงนะครับว่าเรือพระราชพิธีของเขาเป็นไงเนี่ยมันคนละเรื่องเลยก็อย่างที่บอกครับว่าคุณมีภูมิปัญญาคุณก็ทำสิ คราวนี้เรามาดูเรือของพระราชพิธีของเขานะครับนี่เลย เป็นเรือพระราชพิธีอะไรต่างๆไม้อัดดุนๆเลยนะครับ แล้วก็มีพวกข้าราชการหรืออะไรใส่ชุดอะไรลักษณะเหมือนเราเลยเว้นแต่ว่าเรือทำไม่ได้แบบเราเท่านั้นเองจะสั่งซื้ออะไรก็คงจะลำบาก คงไม่มีใครขายให้ เนี่ยแหละครับผมก็เป็นเรื่องของภูมิปัญญาของแต่ละชาติมันฝังอยู่ใน DNA อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เราถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเรื่องของการงานฝีมือในช่าง10หมู่หรือว่างานฝีมือด้านต่างๆแม้กระทั่งการทำหัวโขนการลำลายไทยจิตรกรรมสถาปัตยกรรมการต่อเรือแบบลายไทยอะไรสวยงามเนี่ยมัน เรียกว่าส่งผ่านรุ่นต่อรุ่นถ้าเกิดว่าคุณมีรุ่นต่อรุ่นเนี่ยคุณก็ควรจะทำได้กรณีทุ่งสังหารเนี่ยโอเค อาจจะมีคนบอกว่าคนเก่งๆของเขาเนี่ยหายไปเยอะแต่ผมเชื่อว่ามันก็ต้อง <laughs> มีคนเก่งๆที่ผ่านมารุ่นต่อรุ่นอะไรแบบนี้แต่ดูสิครับไม่มีเลยและถ้าเกิดว่าย้อนไปก่อนกรณีทุ่งสังหารก็ไม่มีเรืออะไรแบบนี้เหมือนกันดังนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวเหตุการณ์อะไรในบ้านเขานะครับก่อนหรือหลังเนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรแบบนี้แล้วไหนล่ะภูมิปัญญาของคุณมันก็ไม่มี ขณะที่ของเราครับนี่เลยก็บอกแล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องของรุ่นต่อรุ่นแล้วก็เรื่องของเรือพระราชพิธีทุกครั้งที่มีงานเนี่ยชาวต่างชาติเขาติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับมีเมื่อไหร่ปุ๊บโอ้โห ตากล้องมาเพียบระดับ CNN BBC นี่มาถ่ายแล้วดูความวิจิตรบรรจงนะครับก็เขาก็ซูมเห็นเลยว่าโอ้โหเรือเรานี่ละเอียดยิบ ก็เป็นเรือพระที่นั่งนะครับ ส่วนเรือเขมร ก็เป็นภูมิปัญญาของเขาซึ่งจริงๆถ้าเขาอยากจะต่อยอดภูมิปัญญาของเขาก็ทำได้เป็นพญานาค2ตัวใหญ่ๆเลยเมื่อก่อนเป็นไม้อัดจะเปลี่ยนเป็น PVC ก็ได้หรือ PU ของโฟม <laughs> เป็นโฟมแบบพิเศษหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับหรืออยากจะทำเทคนิคหรืออะไรเนี่ยมันก็แล้วแต่จะต่อยอดหรืออะไรมันก็เป็นแบบของคุณแต่ว่าการมาเคลมแบบนี้หาว่าเราก๊อปปี้เนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่แล้วล่ะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ